ที่พักเปิดใหม่บางแสนชลบุรีคนตามควีนไปจ้าเลย
ทุก ที่นี่
Atlantis Manor ชลบุรี
เป็น
โรงแรมที่ใหม่มากๆ มีหาดส่วนตัวห้องคือ
ทุก
sea view เห็นวิวทะเลเลยนี่เขาจะมี
ที่
2 โซน
จะมี
โซนเป็นแนวแคมปิ้งด้วยอยู่ด้านหลัง
บอก
เลยที่นี่บรรยากาศดีมากในห้องของเขาคือทันสมัยสุดๆสระว่ายน้ำมีความสะอาดมีทั้งโซนเด็กและโซนผู้ใหญ่ให้เล่น
ภาย
เรารีบเปลี่ยนชุดแล้วลงไปที่สระกันเลย น้องสเปซชอบมาก น้ำสะอาดใสมั่นใจว่าเด็กเล่นได้ เราสามารถเดินลงมาที่ริมชายหาดเพื่อสัมผัสน้ำทะเลได้ด้วย โอ้โห เมมโทรศัพท์เต็มได้เลย เพราะอยากเก็บภาพบรรยากาศดีๆ แบบนี้ให้ครบทุกมุม หากอยากเที่ยวไม่ต้องเสียเวลาเดินทางนานใครมองหาที่พักติดริมทะเลวิวดีประหยัดเวลาตามกันมาที่นี่นะ